สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้านี้เราเจอกันเช้าวันจันทร์นะคะ ดูค่ะ คากิ <laughs> ซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ คากิหนึ่ง หนึ่งขานะคะ อ่า หกสิบบาทค่ะ แล้วก็ซื้อเนื้อหนังมาอีก เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำส้ม แล้วก็มีพริกขี้หนูแล้วกระเทียมกินคู่กันนะคะ จะได้ไม่เลี่ยนเนาะ ขาหมูอร่อยค่ะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ ขาหมูเมืองทองนะคะเพื่อนๆ ซื้อที่ตลาด เอ่อ เอ่อ เวิลด์มาร์เก็ตสนามหลวงสองค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ใครชอบขาหมูเนาะ คากิค่ะ เดือนหนึ่งก็จะเหลือกินแค่ครั้งสองครั้งเองนะคะค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้แม่บ้านจะทำ เอ่อ แกงคั่ว แกงเผ็ดฟักทองใส่หมูนะคะ เราได้ฟักทองเป็นมินิบอลมานะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าจะลองกินดูว่ามันนุ่มไหมเนาะ แล้วเราก็เตรียมส่วนผสมของแกงเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นหมูหั่นชิ้นแล้วเนาะ พริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีใบโหระพาค่ะ โรยเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นฟักทองก่อนค่ะ ฟักทองแบบนี้เปลือกเขาจะปอกง่ายนะคะเพื่อนๆ โอ้ดูท่าทางแก่ดีด้วยค่ะ อืม แข็งนะ นึกว่าจะนุ่มนะคะโอ้โห เนื้อสวยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เนื้อสวยๆเลย เนาะ แม่บ้านจะเก็บพันธุ์ไว้ปลูกนะคะเพื่อนๆ อืม แก่ดีด้วยค่ะ เขาเรียกฟักทองมินิบอลนะคะ นี่ถ้าเอาไปนึ่งท่าทางจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้วันหลังซื้อมาแล้วนึ่งกินดีกว่า ทำขนมเนาะใส่อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้นะ เดี๋ยวจะลองนึ่งดูนะคะว่าอร่อยไหมนะ เดี๋ยวเม็ดจะลอง ลองไปปลูกดูนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านหั่นกันนะคะ สรุปก็ทำไป ครึ่งลูกพอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะเนาะ เนี่ยค่ะก็ ปอกเปลือกง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็หั่นชิ้นพอคำนะคะ จะได้สุกเร็วเนาะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะเพื่อนๆ สนิทเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกะทินะคะ ใช้หนึ่งกล่องเลยนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยนะคะ เราใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะผัด กับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านใช้แค่ขีดครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินเนาะ ผัดให้หอมนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ หลังบ้านเขาทำทำบ้านเนาะ ทยอยใส่กะทิผัดกับเครื่องแกงให้หอมนะคะเพื่อนๆ จากนั้นใส่หมูลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ รอเดือดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แกงของเราเดือดแล้วนะคะ แม่บ้านใส่ฟักทองไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้มฟักทองให้สุกนะ กะทิเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ แม่บ้านใส่หมดเลย เปิดไฟกลางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ให้ฟักทองเราสุกนะคะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็นุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ นิ่มแล้วเนาะ เมื่อกี้แม่บ้านชิมแล้วนะคะ ก็เติมน้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่พริก ชี้ฟ้าลงไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ใส่หมดเลยเนาะ แค่นี้เราก็จะได้แกงเผ็ด ฟักทองหมูนะคะ อร่อยๆไว้กินเย็นนี้แล้วค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บ้านBangkokนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ